จากที่มีนะคะอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็คือเซอร์สไตล์ส้มๆนะคะ ไปถามกกต.ว่า ช่องเนี่ยผิดอะไร นะคะช่องนี้ผิดอะไรช่องนี้ทำในเรื่องราวของการแบบรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง นะคะ แล้วก็แบบโอ้ ตายแล้วโวยวายแล้วก็ผนึกกำลังกับทนายแล้วก็ถามไถ่กกต.คุณขาช่วงการหาเสียงเลือกตั้งใครใหญ่สุดคะ ใครจัดการเลือกตั้งใครใหญ่สุดกกต.ค่ะ ใครใหญ่สุดนะคะแล้วก็มาแบบโอ้ยอายุ18เพิ่งแบบ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเกิดมาเพิ่งเคยลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วบอกว่าบัตรมันมี3ใบปกติบัตรมันมีแค่2ใบกลัวว่าจะกากันแบบไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยบัตรเสียจะเยอะเป็นห่วงการเลือกตั้ง เธอจ๋า พวกแก่ๆเนี่ยเขาเลือกตั้งกันมาเนี่ย ตั้งแต่นมนานแล้วเขาไม่ทำบัตรเสียหรอกคนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยเขามีสมองมีวิจารณญาณ แต่แค่กาแค่นี้มันไม่ทำให้บัตรเสียหรอก คือกาเนี่ยเธอรู้ป่าวว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาที่เลือกตั้งเนี่ยต้องเขียนชื่อนามสกุลพรรคการเมืองให้ถูกด้วยนะเวลาเลือกตั้งเนี่ย ต้องเขียนชื่อนามสกุลคนที่สมัครสสให้ถูกด้วยหรือผู้แทนหรือแม้กระทั่งนะจ๊ะ การลงสมัคร สมาชิกเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ก็ยังต้องแบบเขียนชื่อนามสกุลให้ถูกเพราะเขาบอกว่าถ้าคนไม่มีความรู้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็เหมือนกับเอาคะแนนไปทิ้งน้ำถ้าเขียนชื่อผู้สมัครไม่ถูกเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปเลือกตั้ง นะคะจะมาฟาดงวงฟาดงาไม่ได้แล้วกรณีที่บอกว่าพรรคที่เลือกตั้งได้คะแนนแบบเยอะที่สุดเนี่ยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรเธอจ๋ายุคพิธาก้าวไกลเนี่ยที่เขาไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหาเสียงมันผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของนะคะการหาเสียงเรื่องเกี่ยวกับ 112 หรือหาเสียงแนวประชานิยมที่มันทำไม่ได้มันก็ผิดนะ ถึงขั้นหลอกลวงประชาชนเลยนะ ก้าวไกลตอนนั้นน่ะ มันผิดนะคะ ก้าวไกลถึงได้โดนยุบพรรคไปไงคะ ยังมาถามอีกว่าทำไมแล้วก็แบบ ดิ้นรนทำคลิปออกสื่อคุณได้แต่เสียงค่ะ ถ้าคุณคิดว่ากกต.ผิดจริงคุณต้องดำเนินการซึ่งจะยิ่งใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เหมือนยุคกกต.สามหนาห้าห่วงยุคนั้นเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้ออกสื่อออกอะไรเขาก็ยื่นศาลทำอะไรให้รู้ว่ากกต.ผิดจัดการเลือกตั้งที่ผิดยุคนั้นน่ะ มันต้องดำเนินการแบบนั้นไม่ใช่แบบโอ๊ยมาโดนลบคลิปแล้วแบบมาโวยวาย คุณขา ต่างประเทศยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ที่คุณมาโวยวายใส่ผู้ที่จัดการเลือกตั้งหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อเมริกาก็โดน จีนก็โดน นะคะ ญี่ปุ่นก็โดนค่ะ ถ้าคุณมาท้าทายอะไรที่มันแบบเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ โดนค่ะ ถ้าคุณจะรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง คุณก็ต้องดูกฎหมายเลือกตั้งว่าอะไรทำได้ไม่ได้ การที่มาทำคลิปหมิ่นหยามเหยียดดูถูก และดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะว่าประเทศอื่นเนี่ยเขานะคะเชิดชูประเทศไทย ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ เป็นประเทศที่แบบโอ้โห การรบของเราเก่งมากตอนที่ไทยรบเขมร แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเราโอ้โหสิ่งแวดล้อมน่าอยู่รถไฟฟ้าดี อีนี่อีช่องอินฟลูเอนเซอร์ส้มๆ มาบอกว่ากลัวประเทศชาติจะไม่เจริญ มึงไปอยู่โลกไหนมา มึงไปดู YouTube ไป มึงไล่ดู YouTube แต่เกาหลีญี่ปุ่น จนไปถึงฝรั่ง เขาชมประเทศไทยว่าดีกว่าอังกฤษอีก ขนาดสื่อ BBC มาทำ สื่ออะไรนะ ของอังกฤษอะใช่ไหม BBC หรืออะไรไม่รู้อะ หรือสถานีโทรทัศน์ช่องอะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละจำไม่ได้ นี่แหละ เขามาทำว่าประเทศเราเนี่ย มีอาชญากรรมมีโสเภณี คนที่มาเม้นใต้คลิปเวลาที่สื่อนำเสนอไปเป็นคนอังกฤษค่ะ แล้วบอกไงปะ เนี่ยประเทศไทยน่าอยู่กว่าอังกฤษอีก อังกฤษนะ ถ้าเกิดว่าทิ้งร้านไปนะ อาจจะโดนปล้นจี้ปล้นชิง เธอ มีแต่อินฟลูเอนเซอร์ประเทศไทยอะค่ะด้อยค่าประเทศเรา ต่างชาติเขาชมเยินยอกันฉ่ำ ออกนอกประเทศบ้างนะคะ เราจะรู้อะไรเป็นอะไร ค่ะ จะมาดิ้นรนนะคะ กับเรื่องราวของการเลือกตั้งกกต.โอ้โห ห่วงชาติมากเลยนะคะ เขาว่ากันว่านะเธอ มันจะมี น้ำเนี่ยที่ไหลไปสู่อินฟลูเอนเซอร์พวกเนี้ย น้ำอะท่อน้ำเลี้ยงอะไหลไปให้ได้ดื่มให้ได้กิน นั่นแหละค่ะ มันถึงได้ดิ้นรนนะคะ ออกมาทำคลิปกัน ทำเรื่องอื่นเถอะค่ะนะคะ ประเทศเราเนี่ยต้องการคนดีเป็นสีแก่ชาติต่อสังคมนะคะ เพื่อที่ประเทศเราจะเจริญ มีพวกมึงนี่แหละค่ะ ประเทศชาติถึงได้ไม่เจริญ ทำอะไรก็เคารพกฎหมายเลือกตั้งด้วยนะคะ